อ๋อ ต้นน้ำน้อย วันนี้เรามาหาต้นน้ำน้อยกันนะครับ เอาไปทำยา โอ้ เยอะมาก ต้นน้ำน้อย โอ้โห ต้นน้ำน้อย ต้นน้ำน้อยครับ ต้นน้ำน้อย อืม
พอเราได้แบบนี้อันนี้ค่ะ
ใหญ่มาก เยอะด้วย อืม
มันก็ต้อง
อืม
ฟาด
มันเกิดแล้วมันแผ่
ฟาดตัวนี้นะผมตัวนี้เอาบอตัวนี้นะ
ครับ วันนี้เรามาหาต้นน้ำน้อยกันนะครับ จะเอาไปต้มให้หญิงหลังคลอดกิน ต้นน้ำน้อยนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงน้ำนมนะครับ ชาวไทยเลยก็เอามาเป็นยาบำรุงน้ำนม กินอยู่กำนะครับ กินอยู่กำอืม มันเกิดแล้วมันแผ่นะ
รถแทนมันรถเขาบู๊ค่ะรถน้อยได้จังมาเห็นได้เฮีย
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยจัง
อนามัยก็มีอยู่ต้นเดียว
พ่อคุณนี่เด้อใหญ่เอ้ยตาเอ้ยเฮ็ดยา
นะครับ ต้นน้ำน้อย อืม อันนี้ได้หมดบ่แม่กิ่งพวกอะไรมัน
อืม
ได้หมดเหมือนกัน อืม อันนี้ได้หมดนะครับ พวกกิ่งเล็กกิ่งน้อย เนาะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยก็เอามาทำเป็นยาได้หมดนะครับ เยอะมากครับป่านี้ครับ ก็
ว่าเบี้ยมันอะไรให้
ตัดไปเป็นยานะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ต้นเล็กให้มันงอกขึ้นมาเป็นต้นใหญ่ในอนาคต แต่ว่าเยอะมาก เยอะมากเยอะมากต้นน้ำน้อยแถวนี้ ก็อยู่ที่ตำบลนาดินดำนะครับ เดี๋ยวไม่ได้บอกพิกัด <laughs> เดี๋ยวกลัวคนมาตัด บอกว่าอยู่ในตำบลนาดินดำ โอเค อืมต้นน้ำน้อย ต้นน้ำน้อย ต้นน้ำน้อย ไปเดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอตัดต้นน้ำน้อยเอาไปทำเป็นยาก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ